สูตรลับของคนเกิดพระฤหัสบดีนะ พระฤหัสบดีอ่ะอาจารย์เนี่ย ยินดีด้วย ที่สิ่งที่เราชอบ เราทำมานานทำมาแต่เดิม พวกที่ ชอบหาความรู้ บางทีพระฤหัสบดีนะ แต่เด็กแต่เล็กเนี่ยนะ ชอบไปอ่านไปดูไปรู้ไปฟังอะไรที่มัน เกินตัวเกินวัยใช่ไหม มันดูเหมือนกับว่า มันยังไม่ถึงเวลาทำไมเด็ก คนหนึ่งต้องพยายามไปรู้อะไรขนาดนั้นใช่ไหม ปรากฏว่า พอ อายุมากขึ้นมากขึ้นในทุกวัน พระฤหัสบดีจะเริ่มรู้ตัวเอง จะเริ่มรู้ตัวเองว่า อ้อไอสิ่งที่เราอ่ะ สั่งสมมานาน สั่งสมคล้ายๆสะสมนะแต่สั่งสมนะเป็นการสะสมสิ่งที่มีคุณค่า พระฤหัสบดีจะรู้สึกว่าสิ่งที่เราสั่งสมมาแต่อ้อนแต่ออกนะ ชอบไปโผล่ที่โน่นทีที่นี่ทีเพื่อไป ผูกพักรักจำอ่ะ <laughs> ไปรู้นู่นนี่นั่นมา ปรากฏว่ายิ่งโตมาก็จะยิ่งรู้ว่ามันเอาไปใช้การได้ มันทำให้ชีวิตของคนที่เกิดพระฤหัสบดีนั้นน่ะ มีทางที่จะก้าวเดินไปได้มากกว่าคนรุ่นราวคราวเดียวกัน เพราะอะไรรู้เยอะอะ เมื่อเจอปัญหาก็ มีองค์ความรู้เอาไว้แก้ไขปัญหาได้ทันท่วงที คนเกิดพฤหัสบดีจึงมีสูตรลับเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ในการที่จะ ไขความลับทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเอง อยากรู้ในโลกนี้ถ้าวันหนึ่งคนเกิดพฤหัสบดีนะ รู้สูตรลับมากๆเข้าอ่ะ เราพัฒนาสูตรลับนั้นนะเป็นสไตล์ของตัวเองอ่ะ ก็จะเริ่มรู้เริ่มเห็นว่าอ๋อ เมื่อเราค้นพบ ทางที่จะ ประกอบอาชีพ หรือคุยกับคนแล้ว ได้รับ ความร่วมมือร่วมใจดี เหมือนสมมตินะ พระสวัสดีบางคนจะ ทำมาค้าขายเงี้ย อาจจะเริ่มจาก การลองทำอาหารนะสมมติขายอาหาร ทำเหมือนที่เขาเคยทำกันมาอย่างเงี้ย มันก็พอได้ แต่วันหนึ่งเอ๊ะ ลองหาเครื่องปรุงอะไรบางอย่างที่เป็นพิเศษหรือ ใช้วิธีการพิเศษบางอย่างที่ คนอื่นเขาไม่ทำกันนะ ปรุงลงไปในอาหารที่ ทำขายขึ้นมา อาจจะค้นพบได้นะว่า มันเกิดนวัตกรรมใหม่อะไรบางอย่างขึ้นซึ่ง ทำให้ คนพระหัสบดีนั้น ได้รับความโดดเด่นเป็นที่ยอมรับขึ้นมาเพราะตัวเองไปคิดค้นสูตรลับอะไรบางอย่างได้ เข้าใจ สูตรลับของสูตรลับเป็นยังไง พระหัสบดีนั้นพอ จะไปมีความรักความสัมพันธ์กับใครเนี่ยนะ เสน่ห์ที่มันออกมาแรงที่สุดเลยครับ มันอยู่ที่ ความที่เป็นคนพร้อมตลอดเวลา คือคุยกับพระหัสบดีนะ คุยสัพเพเหระไม้จิ้มฟันยันเรือรบคุยเรื่องอะไรเขาก็มีความรู้ที่จะต่อยอดไปได้ทั้งหมดนะ แล้วก็รู้จักจับประเด็นที่สำคัญสำคัญ สมมติพระหัสบดีวันหนึ่งได้ไปเจอคนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่ง เขาอาจจะมาสอนสูตรลับในการทำธุรกิจหรือการใช้ชีวิตอะไรบางอย่างพระหัสบดีจะจับหลักนั้นได้ จะมองเห็นสิ่งที่คนอื่นเขามองไม่เห็นว่า อ้อสาระสำคัญหรือว่าหลักเกณฑ์สำคัญของสิ่งใดๆมันอยู่ที่ไหนนะเพราะพอรู้ใช่ไหม เอาไปลงมือทำใช่ไหม มันก็ถูกต้องมันก็สำเร็จมันก็รวดเร็วมากกว่าคนอื่นซึ่ง หนึ่งคนอื่นมักจะมองไม่ค่อยเห็นแก่นแท้ของสรรพสิ่ง สอง เมื่อมองไม่เห็นแล้วก็ทำ บานตามมาตรฐานซึ่ง มันใช้เวลานานกว่าจะสำเร็จได้ไม่เหมือนพระสัปดีที่ ใช้เวลา ในช่วงสั้น ตัดลัดไปหาวิธีการที่ จะสำเร็จได้ง่ายที่สุดเร็วที่สุด จึงเป็นคนที่มักจะทำอะไรเหนืออื่นไปก้าวหนึ่ง พระสัปดีเป็นคนที่รู้เยอะนะแต่ไม่ ชอบ พูดเรื่อยเปื่อย ถ้าเมื่อไหร่ที่จะต้อง พูดสิ่งที่เป็นหลักเป็นการพูดได้เท่าไหร่ก็ได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ ที่พูดแล้ว ดูเหมือนไม่ได้ประโยชน์อะไรไม่ชอบอวด จะไม่พูด พระสัปดีเป็นอย่างนั้น วันหนึ่งพระสัปดีเมื่อมาพบเจออาจารย์อาจารย์จะลง พลังซึ่ง จะไปเหนี่ยวนำจะไปฉุดดึงเอาศักยภาพ ในตัว เวลาที่พระสัปดีได้รับพลังทองมหามงคลร้อยแปดไปแล้วเนี่ย เวลาทำอะไรเสร็จนะ สมองระบบประสาทระบบร่างกาย แล้วก็พลังจิตวิญญาณมันจะปะทุขึ้นมา จะจดจำสิ่งที่ เป็นความต้องการลึกๆในใจได้ แล้วก็จะทำมันเป็นรูปธรรมได้แล้วก็จะหาวิธีการ ที่จะ เพิ่ม นะความไว เพิ่มพลังงาน เพิ่มประสิทธิภาพรวมไปถึงสามารถทำอะไรที่มันทะลุปรุโปร่งได้เพราะว่า พลังเสน่ห์มามันก็มี connection ที่คนเขาจะ คล้อยตามเราได้ง่ายพระฤหัสบดีเนี่ยนะ เวลาทำอะไรแล้วอ่ะ พูดอะไรคนคล้อยตามเนี่ย ไอ้โปรเจกต์ที่วางเอาไว้ทั้งหมดอ่ะมันจะไปง่ายเพราะว่าอดไม่ได้ที่พระฤหัสจะเป็นคน เป็นเป็นเจ้าโปรเจกต์มีนู่นมีนี่คิดรองรับเต็มไปหมดเลย ดังนั้นอาจารย์คิดว่าพระฤหัสบดีถ้าหาก รู้สูตรลับของตัวเองว่าอ๋อใช้ การ ชอบเรียนรู้ และชอบบอกกล่าวตัวเองเป็นการตั้งเป้าหมายชีวิตเนี่ยมันจะก้าวเดินไปได้ไวแล้วก็ไม่ผิดพลาดดังนั้นเมื่อไหร่มาพบไปเจออาจารย์อาจารย์จะลงทองมหามงคลร้อยแปดเพื่อเพิ่มศักยภาพสามด้านด้านแรกก็คือ ให้มีมหาเสน่ห์แก่ผู้พบเห็น อยู่ในพิธีกรรมนี้นะพิธีกรรมเดียวเลยนะ สองคือให้มีทั้งเมตตาบารมีกับคนที่เราเหนือกว่าและเมตตามหานิยมนะ คนที่สูงกว่าเราเขาก็ รักชื่นชมนิยมเรา คือมีคนรักในแบบคนรักแบบแฟนแล้วเนี่ย คนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องรักด้วย ลูกค้าก็ต้องรักด้วยเพื่อความเจริญก้าวหน้าที่ยั่งยืนในหน้าที่การงาน ต่อมาพระฤหัสบดีนะ ถ้าหากว่า ลงทองมหามงคลร้อยแปดแล้วเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะได้เจอ พลังที่มันเกี่ยวเนื่องกับ การเรียกทรัพย์คือการแปลเอา สิ่งที่ เรา ไปทำอะไปรู้อะ ให้มันออกมาเป็นรูปธรรมอย่างแท้จริงไง เราก็จะไม่เป็นคนที่ ทำอะไรแบบ เออสักแต่ว่าทำแล้ว รู้อย่างเดียว มันจะบังเกิดผลด้วยดังนั้นเนี่ย ไอ้ปัญหาของคนที่เกิดพฤหัสบดีหลายๆคนที่ ทำอะไรแล้วมัน ได้ทำแต่ไม่ได้เงินก็จะหายไป ได้ทำแต่ไม่ได้เครดิตก็จะหายไป คือ พอได้รับพิธีกรรมทองมหามงคลร้อยแปดแล้วเนี่ย สมองความคิดหรือพลังจิตวิญญาณมันจะปะทุขึ้นมา ทำให้คนเกิดพฤหัสบดีนั้นน่ะ มีสิ่งที่เรียกว่าเซนส์ หรือยันอย่างรู้ว่าเฮ้ยอันนี้ควรทำอันนี้ไม่ควรทำ ใช่ไหมคือไอ้คุณภาพของความรู้ที่มีมันเยอะอยู่แล้วแต่พอได้พลังพิธีกรรมใส่เข้าไปใน สมองในร่างกายอ่ะ มันจะมองขาดมันจะมองออกมันจะเรียงลำดับถูกแล้วก็ ใส่พลังงานเข้าไปอ่ะเวลาตัวเองจะทำอะไรใช่ไหมพระสัปดีอ่ะ บางทีมันอยากทำเยอะแยะอยากเรียนรู้เต็มไปหมดเลยมันก็ไม่โฟกัสสักอย่างมันก็อาจจะเกิดผล ดีบ้างไม่ดีบ้างเป็นบางจุดบ้างแต่ถ้าเกิดพอลงทองมหามงคลร้อยแปดไปเราจะพบการปรับเปลี่ยน ของสมองของความคิดของร่างกายเรา แล้วนั่นแหละจะเป็นจุดที่เราอะเริ่มรู้จัก ความสุขและความสำเร็จของตัวเรา ดังนั้นให้เฝ้ารอคอยนะ ว่าเมื่อวันหนึ่งมาถึงคนเกิดพฤหัสบดี จะได้มาพบเจออาจารย์ และจะได้รับพลังพิธีกรรมทองมหามงคลร้อยแปด อาจารย์จะลงทองลงพลังทั้งการมีมหาเสน่ห์ การมีเมตตาบารมีเมตตามหานิยม แล้วก็ได้เงินได้ทองด้วยครบถ้วนในหนึ่งพิธีกรรม เป็นพิธีกรรมที่ถือเป็นสูตรลับ แล้วก็จะดึงเอาพลังที่อยู่ภายในตัวเราออกมาให้ได้มากที่สุด โปรดรอคอยวันที่จะได้มาพบกันนะ ที่มหามนตราเทวาลัยอัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม วันแห่งความสำเร็จของเรา